โอ้โหปลาดุกครับผมปลาดุกใหญ่ครับผม โอ้ เอาเอาเอาเฮ้ย โอ้เยี่ยมครับผม โอ้โห โอ้โห ปลาดุกครับผม โอ้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพิร์ดพาลุยเช่นเคยครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมที่เข้ามาเบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพามา ใส่เบ็ดป่าครับผม หลังจากที่คลิปก่อนก็ได้ทำการ ใส่เป็น ที่ดักกุ้งครับผม กัดรอบนั้นก็แห้วเลยครับผมเพราะว่าปลาคอมันเข้าไป กินกุ้งผมเบิดครับผม สำหรับคลิปนี้ผมสิมา แก้แค้นปลาคอครับผม โดยการใส่เบ็ดเอามันมาป่นนี่แหละครับผม หลังจากคลิปนั้นแค้นใจแห้งครับผมเข้ามากินกุ้งผมเบิดเลย บุเหลือเลยสำหรับมื้อนี้ผมสิมาปราบมันนี่แหละครับผมมื้อนี้ กับเบ็ด สี่สิบหลางครับผม ก็สิใส่เป็นไม้ข้างหลังนี่แหละครับผมตะเวนก็ ค่อยลงค่อยลงแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับเนาะว่าสิมานหรือว่า สิบ่มานครับผมก็คือว่าหั่นล่ะของมันอยู่ในน้ำครับผม คาดการณ์บ่ได้นะว่าสิถึกหรือบ่ถึก สำหรับนี้ก็ ว่าไปหลายแล้วล่ะครับผมถ้าบ่ถึกมากะเดี๋ยวก็ เสียหน้าครับผมบ่ถึกมากะเดี๋ยวพาไปใส่เลยดีกว่าครับผมเพื่อ บ่เป็นการเสียเวลาครับผม ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ ผมก็สิพาไปใส่กันเลยครับผมไปเลย เปิดกันด้วยล้างและเลยครับผม มาเคี่ยวเหยื่อก่อน เกาะหัวดีบ่นะเกาะคอนี่แหละครับผม เพื่อนยังดิ้นดีสักน้อย ก็อย่างที่บอกของมันอยู่ในน้ำมันไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมใส่ไปนี่แหละ ถือบ่ถือกะ ลองลุ้นเบิ่งครับผม อ่ะ ถือบ่ถืออย่างใดก็ต้องถือ อืม มันมัน ครับผม ก็ใส่เสร็จแล้วครับผม หลังจากที่ฟ้าวใส่ครับผม บ่ได้เลือกมองแล้วครับผมใส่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 มั่วแล้วครับผม ตะเวนก็คอยลงมาเรื่อยๆครับผมสิตกดินแล้วตะเวนก็ได้ ก็ ผมก็สิกลับบ้านก่อนครับผมไป กินข้าวกินปลาก่อนครับผมแล้วค่อย ออกมา ลุ้นนำกันครับผมว่า ผลงานมื้อนี้นี่ สิเป็นจังไดครับผม สำหรับวิวตอนแรงครับผมไปนี่เลยครับผมสวยครับผม วิวตอนแรงอะ อยู่ทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละครับผมสำหรับใครที่เบิ่งคลิปของผมจากเมืองกรุงหรือว่า ขึ้นฮอดบ้านก็สามารถให้ผมเป็นตัวแทนได้ครับผม ผมมีถ่ายทอด วิถีชีวิตของไทยบ้านนี่แหละผมให้เบิ่งครับผมสำหรับอันนี้อะตอนนี้กับผมก็ขอกลับไป กินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันช่วงสองทุ่มครับผม ครับผม นี่ก็ มาถึงแล้วครับผม มาถึง หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นเวลา สองทุ่ม กว่าๆแล้วครับผม เดี๋ยวสิพาลงไปยามเบิ่งเลยครับผมเดี๋ยวผมสิยามรอบนึงครับผม รอบนึงสองรอบก็พอครับผม ถ้าเกิดว่ามันบ่ดึกก็สิเป็นสองรอบครับผมถ้าเกิดว่ามันดึกก็เป็นรอบนึงเนาะครับเนาะ ปลา น่าสิรุดเบิดเลยล่ะครับผมปลานี่ผมมาสองทุ่มกว่าแล้วครับผม เดี๋ยวผมสิ หมู่เพิ่นก็ลงไปยามแล้วครับผม เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งเลยครับผมว่ามันสิหมานบ่เนาะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ ไปติดตามรับชมการยามของผมกันเลยครับผม นะครับผม โอ้ นี่ครับผม เป็น หุยเหลืองอุยหุยเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวแปลงก่อนครับผม โอ้โห นี่ครับผม ขึ้นมา อย่างชอบเลยครับผมแบบนี้ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย นี่ครับผม เหลืองอุยหุยครับผมตัวนี้ นี่ โอ้ เหลืองๆเลยครับผม แต้มแรกครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกันเลยครับผม ครับผมกำลังเก็บตัวนั้นครับผมหลังนี้มีอาการครับผม หลังนี้ มีอาการครับผม หลังนี้ครับผม โอ้โหอุ้ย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 เหลือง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 อือหือ เฮ้ สุดยอดครับผม โอ้ ตัวนั้นหลังจากที่กำลังปลดแต้มแรกครับผม แต้มสองก็ตามมาครับผม โอ้โห สวยๆแล้วครับผมไซส์ นี่ครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆเลยครับผม กับ เหลืองอุยหุยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งรางนี้ครับผม คือสิมีอาการเนาะ เพิ่นคือยวบยวบอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ เป็น น้องช้อนครับผมรางนี้ โอ้ยช้อนป๊อก เอาเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมเพิ่มความหมานครับผมแต้มที่สามครับ เอาเข่าคอเลยเนาะผมเพิ่นกินก็ได้ เข่าคอเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม สลับแต้มที่สามครับผม หมานหมานน้องเอ้ย นี่ผมมาเบื้องหลังนี่ครับ ดูเหมือนว่าเพิ่นสิ ดิกดิกครับผม ปลาอย่างน้อมาที่นี้อุ้ยอุ้ย โอ้ปลาคอปลาคอเทปใหญ่อยู่ได้ โอ้ปลาคอครับผม เป็นปลาช่อน โอ้โหพันต้นเข่าครับผม เดี๋ยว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  อือจังไหนเนาะบัดทีนี้ อืมขึ้นมา อืม นี่ครับผม เอ้ย ได้อยู่ครับผม ไซส์สวยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมนี่ครับผม ไซส์พอดีป่น นี่ครับผม เนี่ยแต้มที่สี่ของวันนี้ครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไป รุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผม จบไปด้วยช่อนไซส์สวยๆผมมาเบิ้งหลังนี้ครับผม เหมือนเพื่อนสิมีอาการครับผม ดุกดิกดุกดิกอยู่ในกอเข่าครับผม เป็นปลาอะไร โอ้โหโผล่หัวขึ้นมานี่เป็นตัวอย่างนี้เลยครับผม อือหือปลาช่อนเนี่ย อืมโห ไซส์สวยๆเลยครับผม ไอช่อนไซส์สวยๆนี่ครับผม แต้มที่เออโอ้ย แต้มที่ห้าครับผม กับ นี่ ช่อน ไซส์สวยๆเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับผม มาชมเลยผมหลังนี่ อืม อุ้ย นี่ครับผมโดนครับผม พันกุกเข่าเลยครับผมอุ้ยเดี๋ยวปลดเพิ่นก่อน อืม ตัวยังบ่ค่อยใหญ่ไปเลยครับผม เพื่อความหมาน นับแต้มครับผมแต้มที่ หกหรือแต้มที่เจ็ดก็ไม่รู้ครับผม อืม เข้าคอเลยครับผม เดี๋ยวปลดก่อนครับผม ไซป๊อกก็ป่นได้กินกุ้งเราใช่ไหมโดนแน่ เดี๋ยวมาเบิ่ง หลังนี้ครับผม โอ้เหมือนจะมีอาการครับผมหลังนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งว่าเป็นปลายัง เอา เอาโอ้ เหลืองอุยหุยอีกแล้ว นี่ครับผม มาแน่ แต้มที่ เจ็ดหรือแต้มที่แปดนะครับผมแต้มที่เก้าหรือเปล่า โอเคหมานครับผมเดี๋ยวไปเบื้องรางต่อไปกันเลยครับผม เดี๋ยวมาเบื้องมาลุ้นรางนี้ครับผม มีอยู่บ่ผมรางนี่ คือเงียบเงียบ เอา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 เฮ้ย โอ้เยี่ยนครับผม โอ้โห โอ้โหคุณพ่อคุณแม่เยี่ยน โอ้โห ใหญ่จัดอะ สุดๆอะผมตัวนี้ โอ้เพิ่นก็ได้ครับผมผู้ เยี่ยนคือกันครับผมอันนี้คือเยี่ยนโอ้บ่คิดว่าสิถือครับผม สวยๆเลยครับผมตัวนี้ โอ้โหครับผม ยาวเฟื้อยเลยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นรางต่อไปกันเลยครับผม ถือป่ายังครับผมโอ้ปลาหมอครับผมรางนี่ หมอหมอ นี่ครับผมหมอครับผม เดี๋ยวมาเบื้องหลังนี้กัน อุ้ย รางใดที่มัน หลุดผมกระสิบบ่ได้ค่อยถ่ายให้เบิ่งครับผม ถ่ายให้เบิ่งถ้าตัวมันถือครับเพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์บ่ค่อยหลายไปนะครับผม สำหรับรางนี้ก็ เหยื่อเบิดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งรางต่อไปกันเลยครับผม รางนี้เดี๋ยว โอ้ หลุดครับผม เหลือแต่หมากเบ็ดเลย แฮว เดี๋ยวผมมาเบิ่งรางนี้อีกครับผม เหมือนสิมีอาการครับผมรางนี้ ปลาหยังครับผมมันลุ้นกันครับ เฮ้ย โอ้ย ปลาดุกครับผม โอ้โห โอ้ย ใหญ่จัดใหญ่จัด โอ้รอดตายแล้ววันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม โอ้โห ไซส์สวยๆเลยครับผม ไซส์สวยๆเลย ครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกันเลยครับผม เบื้องหลังนี้ครับผม โอ้บ่โดนครับผมลุดครับ โอ้ยลุดเสย ลุดครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับผมมาเบื้องหลังนี่ครับผม หัวคว่ำเลยครับผม มันเป็นปลาอย่างครับผมมันลุ้นเบื้องครับผมโอ้ดิ้นยุบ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 เลย เดี๋ยวผมขอปลดแป๊บนึงโอ้ย ปลาอย่างน้อ ปลาอย่างน้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่น้อบัดนี้เสือกเสือกอยู่ใส่ โอ้ปลาอย่างน้อ เดี๋ยวนึงกับผมเดี๋ยวคำเบิ่งก่อน ปลาอย่างน้อวะ อืออือ โอ้โหปลาดุกครับผมปลาดุกง่ายครับผม โอ้เดี๋ยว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 โอ้เบ็ดปีนเบ็ดปีนอือฮะ โอ้ปลาดุกง่ายครับผม อือ อ่ะขึ้นมาเลยครับผม โอ้ ครับผมเหลืองอุยหุยเลยครับผมตัวนี้ โอ้ ดงปลาดุกครับผม พัวผมโอ้ ง่ายอย่างนี้ครับผมลงไปพันกับมันเลย นี่ครับผมผลงาน โอ้บอกได้คำเดียวเลยครับผมว่าสุดครับผม นี่ โอเคครับผมรางสุดท้ายทึกพอดีครับผมรางสุดท้าย เดี๋ยวไปเบื้องผลงานกันเลยครับผมว่าได้หลายสำใดครับผม ครับผมนี่ก็ทำการยามเซตไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม สองรอบครับผมสำหรับผลงานกัน นี่ผมผลงานของผมกัน โอ้ยได้ ได้มืออ้อมครับผม ปลาไหลครับผมง่ายจริงครับผมตัวนี้ โอ้ แล้วก็ได้เป็นปลาเค็งครับผมแต่กับบริถ่ายลงครับผมช็อตปลาเค็ง แล้วก็สิเป็น นี่ผมผลงานมื้อนี้กะ เต็มข้องอันเนี้ยนี่ครับผมเดี๋ยวผมเทให้เบิ่งก่อน นี่ครับผมรอลุ้นเลยครับผม ปลาดุกแต่ละตัวนี่มีแต่ไซส์สวยๆครับผม อืม อ๋ออย่าไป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  โอ้โห เดี๋ยวผมมันแล่นไปแล้วครับผม นี่ครับผม ผลงานมันนี่ครับผม โอ้เดี๋ยวนับแต้มให้เบิ่งครับผม ปลาดุกตัวใหญ่ครับผมแต้มที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ปลาดุกใหญ่อีกครับผม แต้มที่สองเนาะ นี่ก็ปลาช่อนครับผมสาม สี่ ห้าเนาะ ปลาช่อนอีกครับผม หก ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกไซส์กลางครับผม อุ๊ยเอ้าบ่เข้าปลาดุกไซส์กลางเดี๋ยว เจ็ดเนาะ อ่าแปด เก้าโอ้โหเก้าโตครับผม โอ้บอกเลยครับผมหมายนี้ สองรอบครับผม กระชังระเบิดครับผม โอ้ถือว่าได้หลายเติบครับผมสำหรับฝีมือเด็กน้อยแบบผมกะ นี่ผม สำหรับเบื้องแล้วชอบกัน นี่ผมปลาเค็งกะได้หลายครับผมเกือบสิบครับผม สำหรับไผเบื้องแล้วชอบก็อย่าลืม กดไลค์ครับผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเนาะเพื่อสิบ่เป็นการพลาดคลิปของผมในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านไปนอนพักผ่อนก่อนนะผมเดี๋ยวต้องตื่นกลับไปโรงเรียนครับผม สำหรับสองรอบมื้อนี้ก็หมานครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม